สวัสดีครับช่างโยโดรนเกษตรตัวดิษครับวันนี้ผมมี New Product ครับของ NAC นะครับผมเป็นรุ่น Easy 30 ลิตรนะครับผมเป็นโมเดลใหม่ของทางค่าย NAC Drone นะครับผมตัวนี้จะบอกได้เลยว่าโฉมของเขานะครับจะเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับของตัวโดรน NAC Drone ที่ เพื่อนๆพี่ๆเคยเห็นแน่นอนนะครับผมตัวนี้เป็น All New ครับเดี๋ยวผมพาไปชมครับโอเคครับตัวนี้เป็นโดรน NAC นะครับรุ่น Easy 30 นะครับผมตัวนี้เป็นโดรน4ใบพัดนะครับผมถังฉีด 30 ลิตรนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมพามาเจาะนะครับสเปคนะครับของตัวโดรนนะครับว่ามีรายละเอียดอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเริ่มในส่วนของตัว รูปแบบก่อนเลยนะครับเดี๋ยวให้ชมรูปแบบนะครับรูปแบบก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นโดรน4ใบพัดนะครับผมระบบการกางแขนนะครับจะเป็นระบบ Easy กางนะครับ Easy กางแขนนะครับง่ายขึ้นนะครับ ง้างแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม เนี่ยนะครับ เป็นไงครับง่ายไหมครับใช้เวลาแค่ไม่ถึง5นาทีครับผมกางโดรนเสร็จแล้วครับนะครับก็ตัวนี้จะมาพร้อมระบบกางที่อย่างบอกครับเป็นระบบ Easy Lock นะครับแล้วไม่พอนะครับตัวนี้มีระบบเซ็นเซอร์นะครับผมแจ้งเตือนที่รีโมทนะครับเวลาเราลืมล็อกแขนนะครับจะมีสัญญาณนะครับแจ้งไปที่รีโมทของเราเลยนะครับว่าเราลืมล็อกแขนไหนนะครับผมแจ้งมาเลยนะครับ แล้วก็ไม่พอนะครับตัวนี้ มอเตอร์เนี่ยเราใช้เป็นในส่วนของมอเตอร์ X11 นะครับผมสามารถแบกน้ำหนักนะครับได้ถึง50กิโลนะครับผม แล้วก็ ใบพัดนะครับที่ยาวขึ้นดีไซน์ใหม่นะครับผมดีไซน์จะโค้งลงแบบนี้นะครับช่วยกด ละอองยานะครับได้ให้ลงได้ดีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มาพร้อมตัวระบบ safety นะครับตัวนี้นะครับเมื่อ นักบินนะครับมีการสตาร์ทนะครับแล้วมีสิ่งกีดขวางหรือมีคนนะครับอยู่ใกล้ๆกับมอเตอร์นะครับมอเตอร์จะเข้ามากระแทกตัวอย่างนี้นะครับระบบจะป้องกันนะครับก็คือมอเตอร์จะไม่หมุนต่อครับมอเตอร์จะหยุดครับ จะหยุดฟรีเลยนะครับหยุดฟรีแบบนี้เลยนะครับผมก็คือ จะ ลด อุบัติเหตุนะครับผมที่เราไม่คาดคิดนะครับผมเพราะว่าบางที พนักงานเติมยาอยู่อย่างเงี้ยครับเราไม่ได้มองไปที่โดรนแล้วเราสตาร์ทเลยอย่างเงี้ยครับมันก็จะช่วยป้องกันนะครับผมอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ตัวนี้โดรนตัวนี้นะครับ body โดยรวมนะครับผมตัวนี้จะเป็นในส่วนของอลูมิเนียมนะครับผมอลูมิเนียมเกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวแขนนะครับแขนจะเป็นแขนคาร์บอนนะครับค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับผมแข็งแรงมากๆเนาะเพราะว่าต้องยกน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ในส่วนด้านหน้าเองนะครับด้านหน้าก็จะมาพร้อมในส่วนของตัวกล้องหน้านะครับผมกล้องหน้าเนี่ย เราอาจจะเห็นว่าตรงนี้มันมีแค่1ตัวแต่จริงๆแล้วนะครับมันมีกล้องด้านล่างนะครับอีก1ตัวนะครับผม เอาไว้เวลาเราดู เวลาเราใส่ถังหว่านปุ๋ยหรือเราต้องการดู ด้านล่างนะครับผมก็สามารถสลับกล้องล่างบนได้เลยนะครับจากรีโมทได้เลยนะครับ มาพร้อมตัวนี้มีเรดาร์กันชนหน้านะครับผมเรดาร์กันชนหลังเรดาร์ภาคพื้นอันนี้ยังมีให้ปกตินะครับผม ระบบ control ทั้งหมดนะครับอยู่ในเฟรมพวกนี้หมดเลยนะครับผมระบบนำทางระบบส่งสัญญาณ GPS อะไรต่างๆนะครับอยู่ในเฟรมหมดเลยนะครับก็ข้อดีก็คือลดในส่วนของการเสียหายอายุการใช้งานของ GPS ก็จะยาวนานขึ้นนะครับเพราะว่าไม่ได้โดนสารเคมีโดยตรงนะแล้วก็ระบบ ส่งสัญญาณนะครับผม ก็ออกแบบใหม่นะครับผมให้อยู่ด้านหน้านะครับพร้อม เป็นรุ่นที่แบบให้ตัวได้นะครับผมให้ตัวได้นะครับเป็นแบบนิ่มนะครับ ก็จะลดความเสียหายเวลาเราชนเราเฉี่ยวอะไรเงี้ยครับตัวนี้ก็จะไม่หักเนาะจะไม่หักเสียหายนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวถังฉีดเองนะครับตัวนี้จะเป็นระบบเปิด2ฝั่งนะครับผมระบบเปิด2ฝั่งแบบนี้นะครับสามารถเติมได้เลย2ฝั่งซ้ายขวานะครับเพราะว่าบางทีแปลงนาอาจจะเข้าได้ด้านใดด้านหนึ่งอย่างเงี้ยครับเราสามารถเติม2ฝั่งได้เลยนะครับผม แล้วก็ตัว ปั๊มเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มคู่ด้านล่างนะครับผม ปั๊มคู่ด้านล่างนะครับพร้อม ตัวไส้กรองด้านล่างเนี่ยตัวนี้สามารถถอดได้ง่ายขึ้นนะครับเนี่ยครับ ถอดล้างทำความสะอาดนะครับได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับถ้าเป็นรุ่นก่อนๆก็คือเราต้องบิดเนาะบิดเกลียวออกเสร็จปั๊บใส่เข้าไปอะไรครับต้องถอดสายยางอะไรนะครับยุ่งยากมากเลยนะครับตัวนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับไส้กรอง ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว จับระดับน้ำนะครับตัวนี้เราก็จะใช้เป็นในส่วนของตัวกิโลแล้วนะครับ เป็นกิโลชั่งน้ำหนักนะครับผม ได้ทั้งหัวได้ทั้งระบบฉีดระบบหว่านนะครับผมเป็นระบบ แบบ real time เลยนะครับผมบอกปริมาณน้ำทุกอย่างนะครับผ่านตาชั่งตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์น้ำหมดนะครับผมก็คือเขาจะเซ็นเซอร์จับให้น้ำเนี่ยอยู่ในถังเนี่ยอย่างน้อยจะต้องมีคาถังไว้นะครับผมเพื่อเวลาเราบินขึ้นเที่ยวใหม่ครับก็เราไม่ต้องมีการไล่น้ำหรือไล่อากาศแล้วนะครับก็สามารถเปิดได้เลยนะครับผมแล้วก็ ถังตัวนี้นะครับจะไม่มีระบบลูกลอยนะครับผมก็คือจะลดปัญหาก็คือลูกลอยค้าง ลูกลอย บอกระดับไม่ตรงนะครับผมเสียหายนะครับตัวนี้จะไม่มีลูกลอยนะครับใช้ระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับจากด้านนอกนะครับผมก็จะช่วย save ค่าใช้จ่ายของเรานะครับอุปกรณ์ที่จะต้องเสียหายนะครับสิ้นเปลืองที่เราจะต้องจ่ายเพิ่มระหว่างการใช้งานนะครับตัวนี้ก็จะ save ได้เยอะมากๆนะครับผม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบหัวเจ็ตนะครับผมหัวเจ็ตออกแบบใหม่นะครับผม2หัวนะครับ2หัวเจ็ตนะครับผมตัวนี้สามารถปรับรอบได้สูงสุดนะครับสูงสุดแบบฟุ้งมากๆก็ได้นะครับปรับหยาบปรับอะไรได้หมดเลยนะครับแล้วก็หัวเจ็ตตัวนี้นะครับสามารถปรับระดับได้นะครับ ปรับทิศทางได้นะครับผมอยากได้ทิศทางไปแบบไหนนะครับเนี่ยครับสามารถโยกปรับได้เลย นะครับ มันจะไม่ fix นะครับผมสามารถปรับระดับได้นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นอีก หนึ่ง item ที่ผมว่า ดีนะครับผม เพราะว่าบางทีถ้าเราเจอลมแรงๆหรืออะไรเงี้ยครับเราสามารถปรับทิศทางของละอองได้เนี่ยมันจะดีมากๆนะครับทำให้เราทำงานได้สะดวกแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมถูกใจผู้ว่าจ้างนะครับผมแล้วเราเองก็ได้งานด้วยนะครับ แล้วก็ มาให้ดูอีกส่วนก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบ แบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่แบบเสียบจากด้านบนนะครับผมเป็นแบตเตอรี่ขนาด 29,000 มิลลิแอมป์นะครับผมก็คือจะเป็นแบบเสียบขั้วแบบนี้นะครับก็เป็น Easy เสียบลงมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ล็อก นะครับผม ก็จะ มีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับผม มีดู ใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับผม ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลยครับที่ ผมบอกได้เลยว่าถ้าใครที่มองโดรนที่ตอบโจทย์สักหนึ่งตัวนะครับผมว่า Easy 30 ต้องมี อยู่ในนั้นนะครับที่ คุณต้องจับจองเป็นเจ้าของให้ได้นะครับเพราะว่าเป็นขนาดที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผมเหมาะกับ พื้นที่นะครับผมของบ้านเรานะครับผมที่อาจจะมีในส่วนของอุปสรรคค่อนข้างเยอะมีต้นไม้มีสิ่งกีดขวางมีเสาไฟฟ้ามีบ้านมีห้างนะครับ ตัวนี้ผมว่าโอเคไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผม แถมไม่พอครับราคาครับราคาจับต้องได้นะครับผมก็ตัวนี้นะครับราคาเซ็ตเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 298,500 บาทเท่านั้นเองครับ ที่ผมกล่าวมานะครับ คือราคานี้เลยเนาะ ก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะมีโดรนนะครับ ขนาดใช้งานเนาะใช้งานเองก็ได้รับจ้างก็ดีนะครับผม ค่า maintenance ก็ไม่แรงนะครับผมตัวนี้ไม่พอมีประกันให้ด้วยนะครับผมมีประกันชั้นหนึ่งนะครับวงเงิน 110,000 บาทนะครับผม และประกันบุคคลที่3วงเงิน1ล้านบาท ยังไม่พอครับมีประกันอุบัติเหตุให้กับนักบินด้วยนะครับผมวงเงิน 50,000 บาทครับผม ก็ถ้าใครสนใจ อยากทราบรายละเอียดโปรโมชั่นนะครับอยากรู้ detail ลึกๆนะครับผมโทรเข้ามาหาช่างโยได้ครับผมหรือติดต่อช่างโยมาได้ทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะครับผม ทักกันมาได้เลยนะครับผมช่างโยยินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็ยินดีให้บริการดูแลหลังการขายอย่างเต็มที่ครับผม ยังไงฝากไว้ด้วยครับผม NacDrone Easy 30 ครับผม